กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกทุกท่านวันนี้มีโอกาสได้เดินทางไปส่งเพื่อนเพื่อเข้าที่ทำงานในสถานที่แห่งใหม่ในอำเภอคอนบุรี จังหวัดนครราชสีมา ก็รู้สึกยินดีในความเจริญเติบโตก้าวหน้าในหน้าที่การงาน ชีวิตของข้าราชการก็เหมือนต้นไม้ที่มีการเจริญเติบใหญ่ ขึ้นตลอดเวลา และเมื่อเติบโตขึ้นเติบใหญ่ขึ้น ก็ต้องมีการเปลี่ยนกระถางใบใหม่ ให้เหมาะสมกับต้นไม้ การย้ายสถานที่ทำงานก็เหมือนกับการเปลี่ยนกระถางต้นไม้ ก็ขอให้เจริญเติบโตเติบใหญ่ในหน้าที่การงานต่อไป เมื่อเปลี่ยนสถานที่ทำงานแห่งใหม่ก็ต้องหาที่อยู่ใหม่ที่ใกล้กับที่ทำงาน ได้มาเช่า ห้องอยู่ ชั้น2ของบ้านเลขที่ 694/6 อำเภอคอนบุรีเลขสวยดีงวดนี้จะต้องจัดหนักซะแล้ว ก่อนเดินทางกลับเพื่อนถามว่า แล้วเมื่อไหร่จะย้ายสักทีอยู่โรงเรียนนี้มา 7-8 ปีแล้ว พวกที่บรรจุพร้อมกันก็ไม่รู้เขาไปถึงไหนตอนไหนกันหมดแล้วเหลือเรารั้งท้ายอยู่คนเดียว ก็ได้แต่อมยิ้มบอกอย่างอารมณ์ดีว่า เราไม่ชอบเป็นต้นไม้ใหญ่ เราชอบเป็นบอนไซ ซึ่งบอนไซ ไม่จำเป็นต้องเติบใหญ่ก็สวยได้และมีราคา อุตตะ คมจัง อรุณสวัสดิ์ยามเช้าขอให้ทุกท่านโชคดีอย่าเจ็บอย่าจนโชคใหญ่วิ่งชนทุกคนนะครับ